สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวตึ๋งจะมาเปิดราคางัวครับ เสาร์วันที่ 26 ธันวาครับ ราคางัวโคมครับ โคมแม่ลูกครับ ลูกอายุ 3 เดือนครับ แม่ขึ้นแล้วรอบหนึ่งครับ เพิ่นบ่ยังผสมครับ ขึ้นแล้วรอบหนึ่งแล้วครับ แม่ครับ ราคาครับ เปิดราคาให้ก่อนครับ 43,500 ครับ งัวโคมนี่ครับ เป็นโคมแม่ลูกครับ เชื่องๆ ครับ จับได้บายได้ แม่ท้ายสูง 125 ครับ มีลูกมาแล้วสองตัวครับพี่น้องครับ เบิ่งแม่ครับ โครงสร้างดีอยู่ครับ โครงสร้างดีครับ ให้ลูกเป็นเพศเมียครับ อายุ 3 เดือนครับ ลูกหนาแฮงครับนี่ครับ เพศเป็นเพศดำแดงครับ ลูกมันครับ เป็นลัมปีสกินหายแล้วครับ บ่มีปัญหาครับ รับประกันครับ บ่มีปัญหาหยังครับ ลูกครับ 3 เดือนครับ แม่ขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งครับพี่น้องครับ งามครับ งัวตัวนี้ครับ เป็นลูกตัวแม่ครับ หนังหนาครับพี่น้องครับ นี่แม่เพิ่นครับ แม่เป็นงัวสีเทาครับ สูง 125 ครับแม่ครับ โครงสร้างใหญ่อยู่ครับ ยาวครับ 43,500 ครับ งัวโคมนี่ครับ โคมแม่ลูกตัวนี้ครับ ลำโตยาวครับ แม่เพิ่นครับ มีลูกมาแล้วสองตัวครับ งัวโคมนี่ครับ เดี๋ยวบ่าวตึ๋งพาไปเบิ่งครับ ไปพี่ มาทางพี่ เชื่องๆ ครับ งัวครับ งัวโคมเริ่มหายากแล้วครับ เหง้าหางใหญ่ครับ เป็นงัวสีเทาๆ ครับ แต่เพิ่นให้ลูกดีอยู่ครับ นมสี่เต้าครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับพี่น้องครับ โครงสร้างก็ดีอยู่ครับ ท้ายสูง 125 บวกครับ เบิ่งครับ งัวครับ นี่เป็นแม่เพิ่นครับ เชื่องๆ ครับพี่น้อง จับได้บายได้ครับ อันนี้ลูกสาวครับ อายุ 3 เดือน แม่ขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งครับ หนาๆ เลยครับ 3 เดือนครับ 43,500 เท่านั้นครับ งัวโคมนี่ครับ เชื่องๆ ครับ โคมนี่ครับ 43,500 ครับ ท่านใดเห็นคลิปผมแล้วครับ โทรมาสอบถามได้ครับ งัวโคมนี่ครับ น่าซื้อน่าเลี้ยงครับ ไกลๆ มีรถรับส่งครับ 43,500 ครับ งัวโคมนี่ครับ รับประกันทกถอนบ่มีครับ ส่วงทรุดส่วงจมบ่มีครับ งัวโคมนี่ครับ เล็บดี คอขาดีครับ บ่ทกบ่ถอนครับ ใครสนใจครับ บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราชครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึ๋งขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ คลิปนี้ครับ 43,500 ครับ สำหรับงัวโคมแม่ลูกครับ แม่เพิ่นขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งครับพี่น้องครับ แม่เป็นเพศดำแดงคือลูกเลยครับ เพศดำแดงครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ เพศครับ แม่อยากจ่อยแน่อยู่ครับ แต่ว่าลูกอ้วนแฮงครับ ลูกครับ หนังหนาครับ ลูกครับ แม่ก็บ่ถือว่าจ่อยแฮงครับพี่น้องครับ เอาไปเลี้ยงครับ 43,500 ครับ กับงัวโครงสร้างใหญ่อยู่ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึ๋งขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ